ใครที่คิดกำลังจะสักยันต์พระราหูนะครับผมอยากให้มาฟังคลิปนี้ให้จบครับ ในคลิปนี้ผมจะบอกเล่าครับว่าใครที่สักแล้วดีอาชีพไหนเหมาะคนที่เกิดวันไหนเหมาะใครที่ไม่ควรสักนะครับ อาชีพอะไรที่ไม่ควรสัก ฟังคลิปนี้ให้จบเข้าใจเลยครับก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับผมฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับผมมีช่องรายการสองช่องนะครับเป็นอาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายหนึ่งแล้วก็อาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายสองช่องสองนี้จะเป็นคลิปสั้นๆมีความหลากหลายครับฝากกดติดตามด้วยส่วนท่านที่อยากได้วอลเปเปอร์นะครับท่านสามารถที่จะขอวอลเปเปอร์นะครับที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับส่วนคนที่ผ่านเข้ามาดูคลิปในทุกๆคลิปของผมท่านเหมือนได้ทำบุญร่วมกันกับผมนะครับเพราะว่าผมนำเงินส่วนหนึ่งไปทำบุญครับสวัสดีครับผมอาจารย์เอกธนกรครับสินแสรวยง่ายฮวงจุ้ยรวยง่ายหรือว่าชื่อในแวดวงการสักยันต์คืออาจารย์เอกธนกรสำนักสักยันต์ปู่ฤาษีร้อยแปดบางซื่อครับวันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันครับในประเด็นหัวข้อเรื่องของยันต์พระราหูก็มีท่านผู้ชมส่งคำถามเข้ามาบอกอาจารย์ครับผมอยากทราบเรื่องยันต์พระราหูต้องบอกแบบนี้ครับยันต์พระราหูเนี่ยเป็นยันต์ที่บางคนสักแล้วก็ดีบางคนสักแล้วก็ไม่ดีนะครับจริงๆแล้วมันมีหลายหลักการครับหลายวิธีการว่าในการที่จะเลือกสักแต่ก็ขึ้นอยู่กับสายสำนักนั้นๆนะครับว่าเรียนมาแบบไหนแต่ในสายสำนักของผมเนี่ยในการสักยันต์เนี่ยเราก็ต้องอาศัยก็คือข้อมูลก็คือวันเดือนปีเกิดเพราะว่าตัวของอาจารย์เองเรียนมาเนี่ยคือมีความรู้ทั้งโหราแล้วก็อักขระเลขยันต์นะครับ บางสายถือบางสายไม่ถือนะครับก็ไม่สามารถเอาเป็นบรรทัดฐานได้นะแต่ก็ฟังเอาไว้เป็นแนวทางได้ เอาล่ะต้องบอกอย่างนี้ครับคนที่จะลงยันต์พระราหูเนี่ยต้องรู้ก่อนว่าพระราหูเนี่ย คือเป็นเทพยักษ์นะครับผู้ยิ่งใหญ่ นะมีเป็นอมตะนะครับครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พระราหูเนี่ยฆ่าไม่ตายนะครับเพราะว่าอะไรดื่มน้ำอมฤตนะครับถึงจะถูกจากพระนารายณ์นะครับตัดตัวขาดเป็นสองท่อนนะครับท่อนหางเรียกว่าพระเกศ ส่วนท่อนบนที่ล่องลอยอยู่นะครับเราเรียกว่าพระราหู นะครับแต่เดิมเนี่ยพระราหูเต็มองค์เนี่ย ท่านจะมีหางนะครับเป็นท่อนล่างเป็นหางในบางคณาจารย์ท่านก็มีการสักยันต์พระราหูแบบเต็มองค์ก็มีเช่นกัน คราวนี้ยันต์พระราหูเนี่ยนะครับ คนที่จะสักแล้วดีก็คือคนที่ทำงานกึ่งกึ่งสีเทานะคนทำงานผับบาร์กึ่งกึ่งสีเทากึ่งกึ่งการพนัน นะหรือว่าคนที่ชอบการเสี่ยงโชคทั้งหลายทั้งปวง อันนี้ก็จะเป็นยันที่สักแล้วเกื้อกูล แต่คนที่ไม่ควรสักยันต์พระราหูจริงๆแล้วก็จะมีคนวันศุกร์ที่ไม่ควรสักยันต์พระราหู นะครับแล้วก็จะมีคนที่เอ่อเกิดในวันจันทร์ กับวันอาทิตย์นะครับอ้าวทำไมนะครับทำไมในหลักวิชาโหรก็คือคือเคยได้ยินไหมฮะเรื่องของพระราหูอมจันทร์พระราหูอมพระอาทิตย์ใช่ไหมครับก็คือมีตำนานว่าพระราหูเนี่ยท่านมีความแค้นเคืองพระอาทิตย์และพระจันทร์นะครับ มีความแค้นเคืองเมื่อเมื่อเวลาจรมาเจอกันเนี่ยจะเกิด การ อมสุริยันจันทราก็คืออมพระอาทิตย์และพระจันทร์แต่ทางวิทยาศาสตร์ก็คือเกิดเงานั่นเองนะฮะคราวนี้คนที่เกิดในวันอาทิตย์กับคนวันจันทร์ก็คือก็คือไม่ควรที่จะสัก ส่วนคนวันศุกร์สักแล้วเนี่ยก็จะไม่ค่อยดีในเรื่องของทำอะไรแล้วในชีวิตเนี่ยทั้งความรักทั้งการเงินเนี่ยมันจะเป็นหนี้เป็นสินความรักมันจะหลงผิดนะมันจะไม่ค่อยสมหวังนะครับอันนี้คือคนวันศุกร์นะ คราวนี้ถ้าเกิดว่าคุณไปสักมาแล้วเออชีวิตคุณดีอันนี้ก็อาจารย์ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเกิดว่า สักมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นมันไม่ดีจริงๆก็ต้องมาแก้ไขกันในสายวิชาผมก็มีตัวแก้เหมือนกัน ทีนี้คนที่ทำอาชีพ ที่ข้องเกี่ยวกับราชการ แล้วก็พยาบาล นะหรือว่าถ้าข้องเกี่ยวกับ ราชการก่อนคนที่ทำงานเกี่ยวกับราชการการไฟฟ้า นะร้านทองอันนี้ก็คือสักพระราหูไม่ดี นะครับเพราะเป็นตัวแทนดาวอาทิตย์ ส่วน คนที่เกิด คนที่เกิดในวันจันทร์หรือคนที่ ทำอาชีพที่ข้องเกี่ยวกับเรื่องของน้ำน้ำพยาบาลนะ การดูแลคน นะการบริการการบริการแบบ take care นะการบริการแบบ take care ดูแลเอาใจใส่เนี่ย นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณสักพระราหูแล้วเนี่ยคือมันกลายเป็นว่า มันจะเข้าหน้า เข้าหน้าคนไม่ค่อยติด คือทำอะไรมีแบบเขาจะ เหม็นขี้หน้าเรา ส่วนคนที่ทำราชการกลายกลายเป็นว่าทำไปแล้วเนี่ย เกิดการเข้าวงการร่วมธุรกิจอ่ะเขาเรียกว่าร่วมทุจริตมัวหมอง ทำให้สุดท้ายแล้วก็มีคดีความการถูกตรวจสอบ นะ อันนี้ก็จะก็บอกไว้นะ อ่ะทีนี้ คนที่ลงยันต์พระราหูเนี่ย นะครับแล้วดี ก็คือคนวันที่เกิดวันพุธกลางคืนวันเสาร์วันอังคารนะอันนี้ก็คือลงแล้วดี นะครับยันต์พระราหูนะครับมีพระคาถา ในการที่จะ สวด ในการที่จะเจริญภาวนามีด้วยกันหลายบทด้วยกัน นะครับหนึ่งนะก็คือคาถา เป็นบทสั้นๆดังนี้ครับยัสสานุสารเนนาปิ พระราหูเทวา อนุรักษ์ขันตุ ภาวนานะครับ สามหนหรือแปดหนถ้าจะให้ดีภาวนาให้ได้สิบสองหน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าคนที่สักยันต์พระราหูมาเนี่ย ถ้าภาวนาแบบนี้นะครับจะ ขนลุกขนพองนะครับเมื่อเราภาวนาขนลุกขนพองเนี่ยเราจะอธิษฐานขอพรนะครับก็ย่อมได้สำเร็จดังใจหมาย ผู้ที่สักยันต์พระราหูนะครับและภาวนาพระคาถาบทนี้จะขอโชคลาภ นะครับขอยานอย่างรู้จากท่าน นะครับก็จะเกิด ได้สิ่งนั้นจริงๆแต่การจะขอเรื่องโชคลาภให้ได้ดังหวังแบบไปทุกๆครั้งไปตลอดกาลอันนี้อาจจะเหนือวิสัยนะแต่ว่ามันก็จะมีโชคลาภบ่อยกว่าไม่มี แต่ถ้าเกิดว่าจะให้ดีก็พยายามนะครับทำบุญทำทานนะครับมีเมตตาจิตสงสารคนนะครับมีเมตตาจิตสงสารสัตว์ให้ทานให้เงินให้ความช่วยเหลือผู้คนทั้งหลายที่ตกทุกข์ได้ยากนะครับ ถ้าเราทำแบบนี้ก็จะเป็นบ่อเกิด นะครับของการที่จะมีความร่ำรวยมีโชคลาภเข้ามา ทีนี้ ถ้าจะให้ดีเวลาที่เราทำบุญต่างๆเราก็นึกถึงพระราหูนะก็ย่อมที่จะได้พรนั้น ดังที่เราอธิษฐานด้วยนะครับ ถ้า เราสักยันต์แล้วนะครับ ก็ลองไปใช้ดวงประธรรมดูแต่การลงยันต์พระราหูนะครูบาอาจารย์แต่ก่อนท่านมีตำแหน่ง นะท่านมีตำแหน่งว่า ตำแหน่งที่ห้ามสักคือขา เพราะว่าเพราะว่าพระราหูเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าในอนาคตเนี่ย มีพุทธธรรมนายว่าจะบังเกิดเป็นพระพุทธเจ้า เขาว่าอย่างนี้นะครูบาอาจารย์ที่ร่ำเรียนมาอย่างถูกต้อง นะในบางสายวิชาเขาจึงไม่นิยมสักที่ขาสักที่หลังสักที่อะไรสักขาไอ้สักที่หลังที่แขนได้แต่ขาเขาจะไม่สัก อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของแต่ละสายวิชานะครับ อ่ะ นี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสักยันต์นะสำนักอาจารย์อยู่บางซื่อกรุงเทพนะ ถ้าอาจารย์เลือกให้เนี่ยรูปละ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าคุณเลือกเองราคาก็ตามจริง นะครับทีนี้ทุกวันพฤหัสเนี่ยอาจารย์จะมีสักเป็นสายพ่อแก่ นะครับสักยันต์สายพ่อแก่เป็นจุดไข่ปลานะครับก็ ราคา ห้าร้อยสี่สิบ บาท ห้าร้อยสี่สิบ บาท คุณสามารถที่จะเดินทางมาสักกับอาจารย์ได้เช่นกันเฉพาะวันพฤหัสนะแต่วันอื่นเนี่ย อาจารย์เลือกให้รูปละพันแต่ถ้าคุณเลือกเอง ก็ราคาขึ้นอยู่ขนาดนะขึ้นอยู่ขนาดความยากง่ายของยันนั้นๆนะครับ ให้อาจารย์เลือกเองอ่ะดีที่สุดเชื่ออาจารย์เพราะว่าการวางยันจะมันจะมีลำดับในการวางอยู่เออยันนี้สูงกว่าอันนี้ยันนี้ดีกว่าแบบนี้เชื่ออาจารย์ดีกว่าเราแบบ เดาด้วยความชอบนะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเวลาจะสักยันต์จะต้องถามว่าคุณทำอาชีพอะไรวันเดือนปีเกิดอะไร นะครับเอาล่ะถ้าคุณสนใจก็ติดต่อที่เบอร์ทางด้านหน้านะครับติดต่อได้เช่นกันหรือเข้าไปที่ Facebook Fanpage นะอาจารย์เอกธนกรฮวงจุ้ยรวยง่ายสุดท้ายนี้อาจารย์ก็ขออวยพรให้ท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะมีแต่ความสุขความเจริญสวัสดีครับ